ย่า เอ้ย เจ้านายเรียก พวกเราไปแล้ว ฉันจะไม่ต่อสู้เด็ดขาด ไปไหนเหรอฉันไปดีกว่าฉันไม่ต่อสู้ เฮ้ย เจ้านายว่าไง ตายตายสักทีอ่ะ เฮ้ย นายต้อง สกัดไว้นะ ฉันจะทำให้มัน สะเทือนเด้ง นี่พลังต้องเสถียร แกนะ ไปจัดการไอ้นั้นก่อนได้นะครับเจ้านาย ไม่เอ้ยอะไรวะนี่ออ ไงไตซู ใกล้จะเสร็จแล้วเพื่อน นี่ยิงโอ้ย ได้เข้ามาเลย ไม่ดีฝ่ายิง เย้ย จะกัดไว้ให้ดีนะ ไตโซเยอร์อยู่นะ แกจะได้ความจำกลับมา อย่า เยอะ9 เดือนที่ผ่านมา ว่ายังไงได้หวัดดี เข้าไปในนี้กันเถอะ เอาละเรา สามารถทำอะไรกันได้ <coughs> นี่ไงล่ะ ตายไททัน เอ้ยนี่อะไรกันนะ นี่ไงฉันมีของใส่ให้นะไททัน ใส่ให้แล้วนี่ไอ้เจ็บนี่หมดอะไรนะ นี่กันมา ละทำให้มันเสถียรกันเถอะ นี่ เราไป น่าสงสารมากเลยนะ ฉันว่า กดดีกว่า โอเค เดินออกไปกันหน่อย
The administrators have proposed an offer exclusively for you. If you would be so kind, please follow me.
Please. ทดลอง
This is a new experimental procedure
หวังว่าในนี้จะได้ผลลัพธ์นะ
using samples from the recently captured Triadian.
โอเค
We will add a few upgrades to your body in order to contain the levels of power that will soon surge through it.
กดดีกว่า เราจะได้ เราควรกด ดีกว่า เรา โอ้โอ้ มันเข้าหาไททัน โอ้ไม่นะ ไปส่งเยอะ
Wait, did it actually work?
เฮ้ย ไม่รู้ เลย
I did it. I can't believe I was the one to do it.
ว่ามันจะ ได้ผล
What are you doing?
เฮ้ย
Hey, stand back!
จริง
Please, you don't have to do this.
หยุดเราไม่ได้ทำอะไร ท่านได้เกิดอะไรขึ้นนะ แต่ฉันเพิ่งเจอ ลบไป ลบไปฉันจะปล่อยเธอไปที่ไหน โอ้ฉันจะไม่จะเทียนแล้วนี่ฉันปล่อยเธอไปแล้ว ฉันเกือบไม่เสถียรแล้ว ก็อยู่นี่ค่ะ อะไรวะ อะไร เอาล่ะฉันบินขึ้นไปแล้ว เอาล่ะไททัน จำฉันได้ใช่ไหม จำได้ใช่ไหม ทำอะไรกันน่ะ ยิงถ้าได้ทดลองฉันไปทำกับเพื่อนเลยนะ เอาล่ะ ใครวะ จะคิดว่าเด็กไท
Sorry, but we can't have you run away with our new
ทันไปได้เหรอ ไม่มีทางหรอกนะ เฮ้ย
Interesting.
โอ้ยบอ กว่า
It seems her modifications gave her a form of bond with the Triadian.
ไท ทัน กำลังจะ
Maybe we could use this in our favor?
ไป
No. The administrators told us to wipe her memory.
ทีแล้ว ไม่
They want to be in full control.
Very well.
ไททัน นี่ ช่วยด้วย เอาละ
Nothing personal, we're just following orders.
ก็ใช่ไหม ทำให้
Forgive me.
อดทน กูไม่นะ ฉันกลับมาแล้ว แล้วล่ะคุณคิด เป็น
What did you do?
เฮ้ย ไม่นะ ไปจะเสร็จอยู่แล้ว ไปจะเสร็จอยู่แล้วเชียว แกบังอาจทำไททันฉัน ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ได้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แกบังอาจยิ่งนักนะทำไททันฉัน ไททัน แกขอโทษนะ ไม่ จำฉันได้ก็ดีแล้ว ใช่ฉันจำเถอะ มันอะไรกันน่ะ แดงมาแล้วจ้า เฮ้ย ดีจัง เยี่ยมไปเลย เอ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรอะ เอ้ย เอ้ย ไม่ เฮ้ย แดงทำเจ้านายฉันเหรอ เอ๊ะ ก็นายปลอดภัยใช่ไหม ปลอดภัยก็เหี้ยนะ ฮ่าฮ่า ฉันมาแล้ว อืม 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 ฮะ ไม่ ทำทำไม ตบแม่งเลยเนี่ย โต้